คุณผู้ชมทุกๆท่านโดยเฉพาะท่านที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ ทราบไหมครับว่าลูกของท่านนั้นควรที่จะรู้จักค่าของเงินตอนอายุเท่าไหร่ พวกเขานั้นควรที่จะเริ่มออมเงินตอนไหน และที่สำคัญครับ พวกเขาควรจะเดินเข้าธนาคารครั้งแรกเมื่อไหร่ ไปพบคำตอบพร้อมๆกันครับ จากผลวิจัยนะครับ นิตยสารไทม์ระบุว่าเราควรปลูกฝังพฤติกรรมที่ดีในการใช้เงินให้เด็กๆ เริ่มได้ตั้งแต่ลูกอายุ 3 ขวบ ด้วยการฝึกให้เด็กรู้จักว่าอะไรคือเหรียญอะไรคือธนบัตรครับ พอเด็กนะครับอายุได้ 5 ขวบ เราก็ควรจะสอนลูกๆว่าเหรียญแต่ละเหรียญและธนบัตรแต่ละใบมีค่าเท่าไหร่กันบ้างครับ พออายุ 9 ขวบ พ่อแม่ก็ควรจะเริ่มสอนให้ลูกๆ รู้จักที่จะมีวินัยในการใช้เงินอย่างจริงจัง โดยอาจจะสอนให้ลูกๆนั้นแบ่งเก็บเงินค่าขนมไว้ใน 3 กระปุกด้วยกันครับ ใบแรกนะครับก็เก็บไว้ 60% เพื่อเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเท่านั้น ส่วนใบที่ 2 ก็เก็บไว้ 30% เพื่ออยากจะซื้ออะไรที่เป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็รู้จักเป็นการวางแผนระยะยาวอีกด้วยครับ ส่วนใบสุดท้ายก็เก็บไว้ 10% เพื่อทำบุญและบริจาค ซึ่งสิ่งนี้นะครับจะทำให้พวกเขารู้จักการเอื้อเฟื้อและแบ่งปันครับ จนเข้าสู่ในช่วงวัยรุ่นอายุ 13 ปีนะครับ ช่วงนี้เป็นวัยที่ผู้ปกครองควรจะสอนให้เด็กๆนั้น รู้จักการออมเงินกับธนาคาร ไม่ใช่เก็บในกระปุกออมสินอีกต่อไปครับ คุณผู้ชมครับเงินนั้นจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเรารู้จักใช้มันนะครับ และพบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลาเดิมทางช่อง 3 กับผมป๊อปวราวุธ ลหพงษ์ชนะ น้ำดื่มตราสิงห์และ The List อัศจรรย์ความรู้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ